สวัสดีครับผม มื้อนี้เฮาได้เมนูปลาจ่อนทรายหรือปลารากควายครับ นี่ครับ ได้ปลามาก็ทำการรีดขี้ เอาขี้มันออกก่อนนะครับ แล้วก็มาซอย เป็นท่อนๆ เป็นตอนๆ ครับ เป็นชิ้นๆ ครับ ให้พอดีคำครับ ผู้ใดมักคำใหญ่ก็ใส่คำใหญ่ครับผม นี่ครับ ได้เยอะพอสมควรครับ แบ่งมาเฮ็ดก้อยครับ มื้อนี้ได้เมนูก้อยครับ ก้อยจนดึกครับ ปลาหลายครับพี่น้อง อันนี้ผมจะบ่เอาหัวมันนะครับ นี่ก็ได้ช่างเคมาซอยให้ครับ ซอยถี่ๆ ครับ โอ้ เน้นขนาดเลยครับพี่น้อง สำคัญคือน้ำใสๆ ครับ ช่างเคบอกครับ มีฮอดซอย มีฮอดสับครับผม พอซอยแล้วก็เอาเทลงในกะละมังเฮาครับ ชามเฮาครับ เตรียมเครื่องปรุงครับ มีบักนาว มีพริก มีหอมครับผม เอาบีบส้มเข้าไปก่อนครับ ส้มคั้นก่อนเด้อครับ คั้นส้มเข้ากับปลาก่อนครับ นี่ให้ปลามันหายคาวครับ จากนั้นก็ใส่พริกผงครับ พริกผง พริกป่นเฮาก็ปรุงมาแล้วเลยครับ ใส่ผงชูรส บักนาวครับผม พริก หอม น้ำปลาแดกหน่อยนึงครับผม หลังจากนั้นก็พอได้ที่แล้วก็ทำการคนครับ คนให้เข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นเมนูกับแกล้มแซ่บๆ ครับผม ยามมื้อแลง เอาใส่เข้าไปครับผมพี่น้อง จักสิกินได้บ่กินได้บ่ฮู้ครับ เอาลองเบิ่งครับผม นี่ใส่น้ำปลาหน่อยนึง ได้ซิมเบิ่งซ้ำครับ เหมือนสิเค็มครับผม เอาคนให้เข้ากันนะครับพี่น้อง ปลานี่อาศัยอยู่นำน้ำไหลนะครับ ค่อนข้างที่จะหายากครับผม ใส่ข้าวคั่วลงไปครับ เพิ่มความหอมครับ เขาเจ้าถามว่า เอ้า คือฮ้องปลาจ่อนทรายครับ ทางเหนือเขาฮ้องปลาจ่อนทรายนะครับ ทางอีสานฮ้องปลารากควายครับผม นี่ใส่ต้นหอมผักชีลงไป มีหยังใส่ไปหมดครับผม เอาคนให้เข้ากันครับ โอ้ หน้าตาน่ากินครับผม เสี่ยเคบ่ไว้วางใจ คนอีกรอบนึงครับ บ่กล้าซิมครับ คนแล้วบ่กล้าซิมครับ เสี่ยเคครับ เอาซิมเบิ่งครับ รสชาติใช้ได้แล้วครับผมพี่น้อง นี่ครับ กับยอดบักกอกครับ นี่ น้ำใสๆ ครับ มา เอา ได้แล้วก็ซนแก้วครับพี่น้อง ไปจวดกันต่อครับ สวัสดีครับ